สถานการณ์เป็นยังไงบ้างครับคุณวิศิษฐ์ครับ
ครับของอุบลเองเนี่ยมันจะมีสองลักษณะเนาะตัวข้อมูลที่เราเจอก็คือประเภทที่หนึ่งเนี่ยเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์นะครับเข้าสู่กระบวนการการคุ้มครองช่วยเหลือนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นเหยื่อการค้ามนุษย์แต่ว่าไม่ได้เข้าสู่กระบวนการคุ้มครองเพราะฉะนั้นสถิติ
อืม
ทั้งสองตัวเนี่ยมันมันแยกเป็นคนละส่วนเนาะ
ครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วสถานการณ์มันรุนแรงมากขึ้นนะ
ฮะ
ครับ
ครับรุนแรงมากขึ้นที่ที่ฮอตฮิตตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของแรงงานผู้ชาย
อืม
นะครับแรงงานผู้ชายที่ไปลงเรือประมงนะครับ
อ๋อ
อืม
ครับ
ครั้งแรกเนี่ยมีทั้งกรณีสมัครใจไปแล้วก็ไปโดนไปโดนตกเป็นเหยื่อนะครับอยู่ในเรือประมง
ครับ ฮะ
กับกรณีนี้ถูกหลอกโดยตรงนะครับซึ่งตอนนี้มันเดิมทีเนี่ยแรงงานประมงพวกนี้จะเป็นกลุ่มอายุ
ครับ
ผู้อายุระดับแรงงานกลางๆนะครับช่วงวัยวัยกลางคน
อืม ครับ
นะครับแต่ระยะหลังเนี่ยมันมาอยู่ในช่วงของเด็กที่เรียนอยู่ม ห้า ช่วงปิดเทอมภาคฤดูร้อน
ครับ
อืม
นะครับและถูกหลอกไปลงเรือประมงอย่างเงี้ย
อืม
อืม
นะครับ จะบอกว่าเยอะไหมนะครับมีมีตัวอย่างให้เห็นเลยนะครับว่า
ครับ
มีเด็กที่จบจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานซึ่งเราก็คิดว่าเราฝึกทักษะฝีมือ
ครับ
ครับ
ให้แล้วก็ให้องค์ความรู้แล้วเนี่ยก็ยังตกเป็นเหยื่อได้
โอ
นะครับเพราะว่าเขาหางานแล้วมีคนเสนอว่าต้องการช่างยนต์คุมเครื่องเรือ
้ อืม
ครับ
ครับ
ในทะเลนะครับแล้วก็มีการทำสัญญงสัญญากันถูกต้องแต่พอไปถึงทะเลปุ๊บเนี่ยนะครับเขาอยู่ในกลางทะเลเนี่ยเป็นปีไม่เคยเห็นฝั่งทะเลเลยเป็นเด็กที่อุบลนะครับไปด้วยกันสองคน
อืม ครับ อืม ฮะ
ลูกพี่ลูกน้อง
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาจะทำทุกวิธีเพื่อให้เรือนั้นมันเสีย
เพื่อ
อืม
เช่น
ไม่ให้เข้าฝั่ง
เพื่อเพื่อถ้าเรือเสียแล้วมันจะไม่ได้ออกไปกลางทะเลแล้วหยุดทำงาน
อ๋อเรือเสีย อ๋อเด็กพยายามทำให้เครื่อง
ใช่
อืม
เสีย
ใช่เขาเล่าให้ฟังแล้ววันไหนที่เครื่องมือหาปลาอย่างอวนอย่างอันนี้พวกนี้นะครับมันขาดเนี่ยเขาก็จะให้ใช้ให้ปะ
ครับ
ให้ทำอวนนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืนไม่ได้กินข้าว
โอ
อืม
นะครับน้อนนอนอยู่บนเรือบางครั้งเนี่ยอาบน้ำอาบน้ำทะเลตลอด
ครับ
อืม
อืม
กินน้ำเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าน้ำที่มันตกตะกอนจากก้อนน้ำแข็งน้ำแข็งใหญ่นะครับ
ครับ
อือหือ
แล้วบนเรือเนี่ยก็จะมีหลายก๊กก๊กพม่าก๊กลาวก๊กไทย
ฮะ อืม
นะครับและสิ่งที่เขาเห็นที่พูดให้ฟังก็คือเวลาคนอยู่บนเรือทำงานให้ไต้กงไม่ได้เขาจับลงเรือโยนลงเป็นอาหารปลา
อืม อืม
ฮะ
นะครับเพราะฉะนั้นมันจึงมีข้อมูลส่วนหนึ่งที่เป็นข้อมูลผู้เสียหายด้วย
โอ้โห โยนลงเป็นอาหารปลาเลยเหรอ
เป็นอะ
ใช่หายไปเลย
ฮะ
อืม
นะครับหายไปเลยไม่ไม่มีไม่สามารถติดต่อกลับมาได้เลย
ครับ
อืม
นะครับซึ่งข้อมูลตอนนี้ก็มีมีอ้างอิงอยู่เหมือนกันมูลนิธิกระจกเงาเนาะที่ทำงาน
อืมใช่
ครับ
นะครับก็หายไป
ครับครับ ครับ
ก่อนที่จะไปนี่เขาหลอกลวงด้วยวิธีไหนฮะเขามาบอกยังไงถึงอยากไป
นะครับ ผมยกตัวอย่างเนาะมีน้องคนหนึ่งนี่จบปริญญาตรี
ครับ
นะครับแล้ว เป็นเจ้าของธุรกิจส่งผลไม้ออกนอกด้วย
ครับ
นะครับ
มีการศึกษาดี
เป็น มีการศึกษาดี
ทำธุรกิจด้วย
ทำธุรกิจดีนะครับเพียงแต่วันนั้นขอยืมรถพ่อ
ฮะ
อืม
บอกว่ายืม Fortuner ไปรับสาวหน่อยตอนเย็นพ่อบอกว่ารถต้องไปพบลูกค้าเอารถคันเก่าไปได้ไหมลูกแล้วน้องคนนี้ก็น้อยอกน้อยใจ
ครับ
ครับ
ภาวะอารมณ์ก็เลยหนีออกจากบ้านบอกว่า
ครับ
หนีออกจากบ้านก่อนสักสามเดือน แล้วสถานการณ์ดีขึ้นคืออารมณ์ดีขึ้นเนี่ยจะกลับมาช่วยพ่อทำธุรกิจต่อแค่นั้นแหละพอมาถึงปุ๊บเนี่ยไม่มีเป้าหมายในชีวิตใครชวนก็ไป
ครับ
ครับ
คือออกมาจากบ้านแล้วไม่รู้จะไปทางทิศทางไหนแล้ว
ออกมาจากบ้าน ครับก็มุ่งหน้าสู่กรุงเทพ
แค่โมโหว่าไม่ได้เอารถไปอวดสาวแค่นั้นเอง
แค่นั้นนะครับพอมาถึงปุ๊บเขาก็ชักชวนว่าอยากได้งานหรือเปล่าบริษัทเปิดใหม่หรือมีงานดีเงินดีนะครับต้องการชาย
อืม
อืม
วัยฉกรรจ์หนึ่งโหลได้แล้วสิบคนเหลืออีกสองคนถ้าน้องสมัครอีกเป็นคนหนึ่งเป็นสิบเอ็ดอีกคนหนึ่งหาไม่ยากรุ่งขึ้นเริ่มงานอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วไปอยู่ในเรือทะเลแบบ
อ๋อ
อืม
นั้นเนี่ยเป็นปีไม่เห็นน่านน้ำนะครับตัวดำจากเดิมเนี่ยเป็นลูกเถ้าแก่เนี่ยดูดีใช่ไหมครับจนจำสภาพไม่ได้ออกมา
อืม เหมือนผมนี้ใช่ไหมฮะ กลับมาดำเหมือนอย่างนี้เลย
ประมาณ
เอ้คือผู้ประกอบ
โอ้
ผู้ประกอบการเนี่ยเขาหวังอย่างเดียวคือการลดต้นทุนการผลิตหรือยังไงฮะ
แน่นอนทุกอย่างที่เขาจะเป็นเป็นเป็นประโยชน์สำหรับเขาเป็นกำไร
กำไร อืม
นะครับอันนี้เรื่องของแรงงานประมงอย่างเดียวนะถ้าเป็นเรื่องเรื่องอย่างอื่นเนี่ย
ครับ
กรณีกรณีของผู้หญิง นะครับผู้หญิงในบ้านเราหายตัวไปอาทิตย์ที่แล้วยังมีเลยโทรมาติดต่อหนึ่งสามศูนย์ศูนย์นะครับว่ามีเงินเหลืออยู่แค่สิบบาทนี่หยอดหยอดตู้มาไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็บอกไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วก็หายไปเหมือนกับมีคนบล็อกไว้
ครับ โอ
นะครับปีที่แล้วก็มีมีผู้หญิงคนหนึ่งที่หายตัวไปอยู่
้ ครับอายุเท่าไหร่ฮะ
อำเภอตระการ
ประมาณ
อายุยี่สิบเอ็ดปี
ครับ
นะครับแล้ว ที่เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยก็เป็นคนแถวแถวใกล้ๆเมืองนี่เองนะครับ
ครับ
อืม
ก็หายตัวไปเหมือนกันแล้วโดยปกติพ่อแม่เขาก็บอกว่าผู้หญิงคนนี้ติดต่อทางบ้านตลอดแล้วก็คุยแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะไม่มีมือถือเพราะว่า
อืม
เขาวางแผนอะไรทุกอย่างด้วยตัวของเขาเนี่ยจัดการได้ดีแต่มาถึงเวลานี้แบบนี้เนี่ยโทรมาแบบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเขาไม่สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากที่ไหนได้เหมือนมีคนคุมอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ก็ยังติดต่อไม่ได้จนถึงวันนี้
ครับ
นะครับ
ก็ไม่ทราบว่าไปไหนยังไง
ก็ไม่ทราบว่าไปไหนซึ่งเราก็สันนิษฐานว่าอันนี้ก็คือกระบวนการหนึ่งด้วยเหมือนกัน
ครับ
นะครับและตอนนี้เนี่ย สถานการณ์ทำไมมันถึงเร็วขึ้นเพราะว่ามันมีเรื่องของ ไอ ที เข้ามาเนาะเรื่องอินเทอร์เน็ตเรื่องของการสื่อสารเข้า
อืมครับการสื่อสารนะ
ครับ
มานะครับแม้กระทั่งคุยผิดสายเนี่ย
อืม
เด็กบ้านเราก็ยังไม่มีทักษะที่จะเอาตัวรอดก็ยัง
ครับ
อืม
คุยให้ที่อยู่ให้เบอร์โทรให้รายละเอียดอะไรต่ออะไรให้เขาชักชวนได้ง่ายเพราะเผลอเขาอาสาว่าจะเป็นไกด์นำเที่ยวหรืออยากมาเที่ยวก็เชิญเข้ามาหรือตามเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อื ม อืมอืม
โอ
นะครับ
้
มีลูกครูนะครับที่หายไปแบบนี้เพราะโทรศัพท์ผิดสาย
ครับ โทรศัพท์ผิดสายหมายถึง
ก็คือต้องการขอสายจอยแต่ว่า
ครับ
เออขอสายจอยหน่อย
มันดันมาติดน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สเรียนอยู่ในในเมืองอุบลอย่างเงี้ยนะครับน้อง
เออ ครับนามสมมุตินะฮะ
นามสมมตินะครับ
ครับ
น้องน้องเฟิร์สเนี่ยก็บอกที่อยู่บอกอะไรเรียบร้อยเขาก็ ตีสนิทกับน้องเฟิร์สเลยแทนที่จะขอสายของน้องจอยอย่างเงี้ยนะครับมันผิดฝา
อืม ครับ
อ๋อ
แต่มันก็
อืม
อ๋อ
ไปกันได้เขาก็ไปพอไปปุ๊บเขาก็บอกว่ามีบริษัทเพื่อนเขาเปิดใหม่ต้องการช่วยหญิงไทยเท่านั้นอายุระหว่างเนี้ยเงินดีอะไรเงี้ยเด็กเขา
ฮะ อืม ครับ อืม
อืม
ก็ไปนะครับ
ครับ
ตามไปก็ไปเจอทั้งออกนอกมาเลทั้งอะไรต่ออะไรเนี่ย
โอ้
ก็ก็อันตรายนะครับเรื่องโทรศัพท์ทุกวันเนี้ย
ครับ
นะครับแล้ว เมื่อปิดเทอมที่แล้วเนี่ยเรามีกรณีว่าปิดภาคเรียนสอบ final วันสุดท้ายแล้วไปฉลองสอบกัน
ครับ
อืม
นะครับพอฉลองปิดภาคเรียนมสามครับ
ชั้นไหนฮะ มสาม
สิบห้าปี
มสามแล้วก็หายตัวไปมันหายตัวไปได้ยังไงอันนี้ก็คือมีแฟนใช่ไหมครับมีคนที่รู้จัก
ครับ ครับ
แล้วก็ไว้เนื้อเชื่อใจกับแฟนแต่พอไปกับแฟนแล้วเนี่ยไม่รู้แฟนติดต่อเพื่อนของแฟน
ครับ
อืม
ใครต่อใครรับเป็นช่วงๆแล้วก็หายไปนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
เนี่ยแม่ก็เข้า ไอ ซี ยู เพราะรับสภาพแบบนี้ไม่ได้ลูกเป็นคนอยู่ในระเบียบวินัยก็คือเก่งในห้องเรียนแต่อ่อนต่อโลกนะนะครับมันก็ตกไปเป็นเรื่องของเหยื่อแบบนี้กว่าจะตามได้ก็นวลเข้าไปอยู่ในแก๊งแก๊งแก๊งที่มั่วสุมแก๊งที่เกเรใจแตกนะครับอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นยังไม่ใช่ครับค้ามนุษย์แต่ในที่สุดแล้วพอเขาเหมือนกับแก่แดดนะครับ
ฮะ ไปทุก ฮะ ครับ
ใช้คำพูดนี้ขออภัยด้วยนะครับ
อืม
ก็ในที่สุดแล้วเนี่ยก็ไปเรื่อยๆคิดว่าตัวเองเก่งแต่มันก็เอาตัวเองไม่รอดเพราะนั้นก็ไปอยู่ภูเก็ตมั่งพัทยามั่งเชียงใหม่มั่ง
ครับ อืม
แล้วพอโดนบังคับข่มขู่กักบริเวณนะครับให้รับบริการแขกอย่างเงี้ยก็ไปขอความช่วยเหลือจากบ้านพักเด็กและครอบครัวภูเก็ตส่งประวัติมาให้ตามประวัตินะครับ
ฮะ
ล้วนแต่เป็นคนที่มีประวัติเหมือนกับไม่ได้อยู่กับพ่อแม่อยู่กับยายหรือว่าใจแตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นลักษณะปัญหาพฤติกรรมก่อนเพราะฉะนั้นไม่รู้ตัวว่าตัวเองจะถูกหลอกแต่มันเป็นไปโดยอัตโนมัติอันนี้สภาพการของจังหวัดอุบลเรา
อืม ครับ อืม ฮะ
นะครับ
ที่มากที่สุดนี่น่าจะเป็นเรื่องอะไรฮะ
มากที่สุดเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของคาราโอเกะห้องอาหารเสิร์ฟ
อืม
นะครับกลุ่มเนี้ย
คาราโอเกะ
ครับกลุ่มคาราโอเกะนี้มาอันดับหนึ่ง
อ๋อบอกมาทำงานคาราโอเกะ
ครับ ครับ
ได้เงินดี
ได้เงินดีและแล้วก็ถูกฝึก
กินอยู่พร้อม
ใช่แล้วก็ถูกฝึกให้แต่งหน้าแต่งตัว
อืม
ฮะ
เชียร์แขกก่อนเริ่มต้นทีนี้แวดล้อมมันพาไป
ครับ ครับ
มันก็ตกหลุมไปอยู่ในในสภาพที่จำต้องขายเพราะคนอื่นทำ
ก็ขายบริการ
ก็ขายบริการนะครับคิดว่าเป็นเรื่องปกติเพราะมันอยู่ในแวดล้อมอย่างนั้นทุกวันซึมซับเอานะครับมันก็จะ
อืม อ๋อ
อืม
กลายไปเป็นแบบนั้น
ครับ
นะครับ